กินข้าววันละกี่มื้อนะครับผอมไวที่สุดนะครับคำถามนี้ดีมากๆเลยนะครับใครที่อยากรู้เซฟคลิปนี้เก็บไว้เลยนะครับเดี๋ยวหมอหนึ่งอธิบายให้ฟังนะครับสวัสดีครับผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับหลายคนถามหมอหนึ่งว่าคุณหมอคะจริงๆแล้วเราควรกินข้าววันละกี่มื้อเราถึงจะลดน้ำหนักได้ดีที่สุดซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมีคำถามนี้จากการที่เคยฟังคนนั้นเขาพูดว่าต้องทำ IF แบบนั้นแบบนี้ถูกไหมนะครับบางคนก็บอกว่ากินวันละมื้อสิลดเร็วมากนะครับแต่ต้องรู้แบบนี้ก่อนนะว่าข้อเสียของการกินวันละ1มื้อและที่หมอหนึ่งเจอบ่อยมากๆคือน้ำหนักมันจะลดเร็วนะครับลดเร็วในช่วงแรกเพราะอะไรเพราะว่าร่างกายเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่กินวันละ1มื้อสารอาหารมักจะไม่ถึงโดยเฉพาะโปรตีนเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยคนปกติทั่วไปควรได้โปรตีนประมาณ1เท่าต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมนะครับอย่างเช่นหมอหนึ่งหนักประมาณ70ก็ควรจะกินโปรตีนขั้นต่ำ70กรัมต่อวันซึ่งการทานโปรตีน70กรัมต่อ1มื้อเนี่ยนะครับในการกินวันละมื้อเนี่ยมันยากมากๆเพราะนั้นโอกาสที่โปรตีนจะไม่ถึงสูงนะครับก็จะกลายเป็นว่าร่างกายมองว่าเราอดอาหารแล้วสุดท้ายคนที่ลดน้ำหนักด้วยการกินวันละ1มื้อเนี่ยสุดท้ายก็จะลดได้แค่ช่วงแรกแล้วน้ำหนักก็จะนิ่งสุดท้ายก็จะโยโย่นะครับเพราะนั้นจริงๆแล้วดีที่สุดคือกิน 2-3 มื้อนะครับไม่จำเป็นต้องลดมื้อลงแบบเหลือมื้อเดียวแต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคือเรื่องของสารอาหารหลายคนเข้าใจว่าทำ IF แล้วสำคัญที่สุดคือเรื่องของยิ่งอดนานยิ่งดีจริงๆไม่ใช่นะครับนักเรียนหมอหนึ่งที่เรียนลดน้ำหนักกับหมอหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้ทำ IF อะไรที่มันนานหรือว่ายากนะครับแต่เขาเน้นเรื่องสารอาหารเช่นบางคนทำ 16/8 แต่8ชั่วโมงนั้นกินสารอาหารได้ถึงเพราะฉะนั้นต่อให้ไม่ได้ทำ IF แบบอด20ชั่วโมงก็ผอมเพราะอะไรสารอาหารถึงนะครับหมอหนึ่งเคยพูดเรื่องสารอาหารละเอียดมากๆเพราะมันเป็นขั้นแรกของพีระมิดความผอมนะครับใครที่ยังไม่เคยฟังหรือว่าอยากได้สูตรลดน้ำหนักพิมพ์น้ำหนักส่วนสูงหรือพิมพ์คำว่าสนใจไว้เดี๋ยวมันจะให้ทีมงานส่งให้แล้วให้ลองเอาไปปรับทำตามนะครับลดได้ยังไงก็มาบอกกันบ้างนะครับ